ราชภัฏสกลนครมึงว่ากูยิ่งใหญ่วะ ฮะ มึงว่ากูยิ่งใหญ่วะ บ่ต้องมี after before กูไปถ่ายรูป พระมาแล้วนี่กูสิไปเอาเครื่องของเมียกูนี่ กูบอกเมียกูใส่รหัสเครื่องไว้นี่ ผิดไผ ผิดไผ กูอ่านหนังสือมานี่ ยี่สิบสามเล่มยี่สิบสามชุดวิชานี่ กูยิ่งใหญ่เติบบ่อ้อยสุวิดา บอกอธิการบดีมึงเนี่ยนะ นะอย่ากวนตีนกูนะฮอดสำนักพระราชวังนะ นะ ฮอดโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่ซุ่มอยู่ในเฮียนกูนี่ นะ กูบอกว่าภาษาไทยภาษาอีสานนะ นะ ยังหน่อยเลยนั่นประเภทนู่นนี่นั่นกับกูนะ มึงจำนากูไว้นะอ้อยสุวิดานะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะ นะ นะ บอกสมึงไว้ก่อนนะ อย่าเรื่องมากฮอดองค์พระเทพพระรัตน ราชสุดานะ กูเรียนอีหยังมาเนี่ยอ่านเบิ่งเนี่ยนะองค์พระเทพพระรัตน ราชสุดานะ นะฮอดอีประคองธนิกุลฮอดอีอัชราธนิกุลฮอดโคตรเงาสุมสูคนไทย นะอ่านเบิ่งดีๆนะอ่านบ่ออกให้ลูกเต้าอ่านให้ นะถ้าหูหนวกนะ ฮอดบักบอยภาคภูมิแก้วมานี่ฮอดพ่อฮอดแม่มึงเด้อเด้อ